เทิงกิน
อืม
แม่เฒ่าเอ้ยเจ้านี่บ่ให้กิน โตมันบ่ให้กินเด้อมกมอกบ่ให้กิน
อ่า
เออบ่กินเนาะ ลูกหลานได้ไปซิวมา
หมกกิน
ได้ไปซิวไปตึกสิลูกว่าจังซั่นซะ
โอ
มาเอาเด้อ้แม่เฒ่าเอ้ยเจ้าสิกินเด้อมกให้ลูกหลานเด้อเออกูกินมกสุกไว้ใส่ผักอีตู่สิงไข่มันก็หอมแน่เนาะ
โดยโดย
ใส่เซ็ตอูดลูด บัดต้มอึ่งมาก็สุกินเด้อแนวมันบ่กินเนาะ กูสิต้มไว้ให้หมาเราฟาดเช็ดลูดอึ่งเจ็ดโตลูกหลานเอาให้
อื ม
บัดมันขึ้นมาบาดนี้เอาบ่ได้แข้งนี่ มาทุกแข้งขาเรา
<laughs>
บ่ชิว่า
เพิ่น
ซับ
ไม่ว่ากระดูกหักกระดูกอันนี้นี่เพิ่นอยากปัวอยู่แต่ว่า มีหมอเป่าอีกผู้หนึ่งอยู่ทาง นาทรายผู้นั้นเพิ่นก็ว่าปัวดีปัวเซาคือกันหั้นนะ แต่ว่าเพิ่นก็ถามเข้ามาว่าสิพอปัวได้บ่เพิ่นว่าหั้นนะ แต่พ่อเฒ่าว่ามีฮากยาเราก็เลยถามพ่อเฒ่านำหั้นนะ ปัวดีปัวเซานี่ค่าคุ้มค่าค่านี่ก็สิให้อยู่เพิ่นว่า9 ล้าน10 ล้านนี่แหละเพิ่นว่าถ้าว่าปัวดีเพราะเพิ่นก็ปัวหลายบ่อนแล้วหั้นนะมันเจ็บมันปวด
คำแนวมันหักแนวมันหักเออเฮาปัวได้จอดได้ว่าซั่นซะ
โอ้
คำว่า เป็นหลอยเป็นอัมพาตมันกินดูได้กินดู
เออ
ดูพลอยแล้ว เฮาก็สิปัวบ่ได้มันดำนี่ดู
โอ
มันดำได้
้ เอาเว้าง่ายๆต้องมาให้พ่อเฒ่าเบิ่งก่อนบ่
สุดแล้ว
ถ้าว่า
ก็บ่ได้นะ
สมมุติว่า ปัวบ่ได้นี่ สิว่าจะได้ล่ะ มันอยู่ไกลกันเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
เอออยู่ไกลกัน
มีแต่ว่าสิขอเบอร์โทรพ่อเฒ่าไว้ เนาะ
เจ้า เด้เอาน้ำให้แน่
เอาบ่แล้วเราจังเอา บ่แล้วเราสิเอาหลังไมค์เนาะเราสิเอาเบอร์โทรเจ้าไว้
แม่น
เดี๋ยวถ้าผู้ใดอยากปัวหรือว่าสนใจฮากไม้ และให้คุยกับพ่อเฒ่าเลยโดยตรงเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
เจ้าเจ้า
คุยโดยตรงพี่น้องเอ้ยเนาะ
ปัวหันเช้าแล้วนี่สิมื้อนี่
แต่ให้พ่อเฒ่าหาให้ ว่าซั่นซะ
หลอกกินพิษ กินพิษแบบโง่ไปเป่าไปปัวเพิ่น
แต่ว่าส่วนสมุนไพรฮากไม้ฮากยานี่พ่อเฒ่าไปบ่ได้ก็เลย
โอ้ย
ได้บ่ครบเนาะพ่อเฒ่า
เจ้าเจ้า
โอ้บองเดานี่สำหรับสูตรนี้นี่ได้สูตรเดียว สูตรต้นพริกเหือต้นอันนั้นก็ได้บ่ครบ
ได้บ่ครบหรือบ่
สูตรลูกกรนั่นก็บ่ได้บ่ครบอีก หายากขาดมะขามป้อมตัวนะ
แม่น
สูตรอีกสูตรนี้บัดขาดหวดเบี้ย
แม่นล่ะ
โอ้ พี่น้องเอ้ย จะได้เด้บาดนี้เพิ่นสิว่าพ่อแพทย์กี่ตัวแล้วบาดนี้เนาะ แต่กี้ว่าพ่อเฒ่าสิได้ได้พ่อเฒ่าเอ้ย
บ่ได้บ่ได้หามื้อแล้ว
โอ้มื้อนั้นคือว่ามีผู้นั่งอยู่นี่เพิ่นว่าสิเอามาให้สิดอก
เชโน ก็ไป บ่ได้บ่ได้บอกแล้วเพิ่นบอกแล้วบ่ได้
มาคำ โอ้มาคำป้อมได้แล้วเพิ่นว่าสิเอามาให้ว่าซั่น
ไปเบิ่งมันหมดแล้ว
เดี๋ยวบ่ได้เนาะ
มันหล่นกองอยู่มันตายหมดแล้ว
โอ
มันดอก้หมดแล้ว
มันจนล้นจนอันนี้
มันจนตายหมดแล้ว
หรือว่าเฮาบ่ได้มาหาเพิ่นก็เป็นทิศแล้วแหละพี่น้องเฮาว่าเพิ่นน่าจะเฮ็ดแล้วเฮาเข้ามา เพิ่นเฮ็ดบ่แล้วซ้ำ โต กับสิได้เอาสูตรนี้และให้เพิ่นก่อน เนาะพ่อเฒ่าเนาะ
เจ้าเจ้า
ถ้าว่าพ่อเฒ่าหาได้ก็สิได้ส่งขึ้นให้เพิ่นอีกน้ำหลัง
แม่น
เนาะพ่อเฒ่า
เจ้าเจ้า ติดโลดหนังสืออยู่หั่นติดโลด
เฮาติดใจแล้ว นี่ ถ้าเพิ่นหาได้ก็สิได้ส่งขึ้นให้เจ้าอีกน้ำหลัง นี่เด้
บุจือแต่ว่า ตัวนี้มันใหญ่ตัวนี้มันน้อย
แม่นแม่นแม่นจื้ออยู่ดอกพ่อเฒ่า มีอย่างกระติ้วอีกบ่พ่อเฒ่า
มียางบ่เท่าไม่เลย
เอาจักสองเส้นเด้อสองเส้น
ยางเพื่อจะหัดจุ่มไฟจุ่มมันนี่นะ
เออเอาสิหัดเป็นจุ่มเลย มีหนังยางมาหัดไว้ติดไว้เนาะพ่อเฒ่าเนาะ
แม่น
โอ้ติดตัว
เอาถุงยางมาใส่เด้อ
เหรอ
เอาถุงยางมาใส่เนี่ยเอายางกระติ้วหัดไว้
แม่นกับคอถุงยางน้ำเลยมาใส่เนาะ
ไปโจ้ไม่ไปทำกระติกหัน
ติดตัว
ติดตัวไหน
เอาดิ
โหพี่น้องเอ้ยเป็นตาย้านเท่าไดเพิ่นเฮ็ดไว้กี่ตัวเด็กน้อย เนาะพ่อเฒ่าเนาะ เจ้าสิได้ขายขนมบ่นี่
ได้ใช้อัน
พ่อเฒ่า
ได้
อันเด็กกระปุกอันเด็กพระเท้า เด็กกระปุกจังเลยหัน
บ่โต
อันเด็กปุกใหญ่หันกระติกใหญ่
อันนี้ อันนี้
โอ้ยตกไปจะไม่ชัดผู้เฒ่าบ่เห็นหุงเด้
นี่
ของแนวบ่เห็น
เฮ็ดขายขนมบัดเอานี่ขึ้นมาใส่บาทนี่
นี่น้อยอยากเบิ่ง
อ๋อโต
นี่น้อยอยากเบิ่ง
เด็กน้อยอยากเบิ่งบ่พ่อเฒ่า
เด็กน้อยอยากเบิ่ง
เอาแล้ว
เขาอยู่เบิ่งขึ้นมาใส่
เด็กน้อยอยากมาเบิ่งเด็กน้อยแฮงย้าน
เออโจ้ก็เลอะเท้านานทงยางโจ้เลอะ
บ่แล้วทุกยางกิ้วนะ
เฮ้อ
ยางกิ้วนั่นแล้ว
อะ
โดยมาได้แล้ว
แล้วทงยางใช่แล้วแน่นี่โจ้เลย ทงใหม่ฮะ
โดย
ใส่บนเดียวก็ได้
ใส่ตัวเดียวก็ได้
คะแนนหัดยางกระติ้ว
เนาะพ่อเฒ่า โอ้ นี่พี่น้องเอ้ย บ่เฒ่าขายเครื่องอยู่ในเฮือนนี่ล่ะ ขายให้เล็กน้อยบ่พ่อเฒ่าได้ขายอยู่บ่แต่ละมื้อนี่
เออได้ขายอยู่
บ่ปอไปแปะไปเรื่อยๆเนาะ
เออ
โอ้ไปซื้อเครื่องอยู่ไสอยู่หลักสามบ่
หลักสามหลักสาม
โอ้โต
เขาได้ขาย
มีเอ็มร้อยบ่พ่อเฒ่าเอ็มร้อยมากินแน่
มีบ่เท่า
นี่สายเอ็มร้อยเย็นนะ
เอาเว้ย มีบ่ไอ้ร้อยมาสุดที่ไหน
นี่
เอามากินกับพ่อเฒ่าคนละขวดนี่เนาะพ่อเฒ่าเนาะ เอ้ยพ่อเฒ่าเอาเย็นบ่คือเอาตัวบ่เย็น เอาเย็นคือกันเนาะ
เย็นก็ได้
ตัวใดก็ได้บ่
เย็นก็ได้หัดแล้ว
ยังพ่อเฒ่า สร้างว่าแท้พ่อเฒ่าตัวใดก็ได้บาทนี่
เย็นก็กินได้ร้อนก็กินได้
ใส่ลายนี่มันสีนั่นที่พ่อเฒ่า บ่ได้เนาะหากไม่จะเอาใส่ลายเนาะ
บ่ได้ บ่ได้
โอ้โตนี่เด้อพี่น้อง พ่อเฒ่าเพิ่นเอาให้ โดย ตัวนี้นี่ ลูกกรพ่อเฒ่านี่ เอ้า เพิ่นสิเอาบ่เนาะเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
จังว่าเป็นเมาแล้วก็ยาก
เพิ่นจะได้ลูกกรแบบนั้นเนาะ
เพิ่นอยากได้ลูกคนแบบนั้นเลย
ที่เพิ่นเว้ากับเจ้ามื้อน่ะเนาะเพิ่นคุยนะ
ก็เจ็บหลังเจ็บแอว คนเฒ่า
แต่เอาให้เพิ่นดูเนาะ
หันมันอันนั้นแล้วก็ น่า มีเลือดมียาง กินบ่เจ็บหลังเจ็บแอวกินข้าวหลาย ตุ้ยฟรี มันเป็นหุบส่วนอย่างสั้น
กินแล้วดีเศร้าเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
แม่นนะ
แบบนั้น กินข้าวแซ่บนะตัวนี้นะ
ข้าวแซ่บ อ้วนเนาะ ถึง
อ้วนเนาะ
ถึงอ้วนถึงอะไร
เอาพ่อเฒ่าเอา
เออหมื่นตั้งแต่ หมื่น
ไข่ให้พ่อเฒ่า
มีหยังอยู่นี่เอา เย็นกินได้ไหม
กินแล้วกินแล้ว
พ่อเฒ่า เราแบ่งกินกับเมียบ่พ่อเฒ่า
เออสิแบ่งให้เพิ่นกิน
โอ้ยกินแล้ว
โอ
แบ่ง้ไปเลยมาเลยกินแล้ว
โต แพงเมียอีหลีพุ่น
กินแล้วนะ
บ่กินกินนะ
<laughs> เออโต พอพ่อเฒ่าจัง มีเมียหลายคนเนาะพ่อเฒ่าเราเป็นคน แพงเมียนี่ เนาะพ่อเฒ่าเนาะ
แพงแพงบ่คน
โอ้ พ่อเฒ่าเราบ่ยกขวดเนาะเราแบบกินใส่จอกเนาะ
ใส่จอก น้ำคือกันใส่จอก
โอ้ แม้ว่ามีแนวคลำบ่พ่อเฒ่ายกขวด
บ่แม่น
เป็นจั่งใดซะ
บ่ได้อยู่คาลัง
หยกก็ได้เราบ่เพิ่นบ่อยากหยก
คำกว ดน้ำ จักหน่อยแขกคนมาเฮาต้องใช้จอก
อืม
คำยกเฮายกกิโลนี่ ยกกิโลเลย เอื้อยน้องลูกหลานโอ้ยไปเท่าหน่อย น้ำ เย็นก็ยกกินเขา
อืม โดยก็นึกว่ามีของมีหยังคลำนะ
บ่ บ่
อ่า
เฮายกกินนี่ผัดหมู่มาก็คือน่าเกลียดโพดหมู่เอา
<laughs> แม่นอยู่พ่อเฒ่า แม่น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 
อมแล้วเพราะว่า
แม่นอยู่ขวดน้ำเนาะ
ขวดน้ำ
ดื่ม ขวดน้อยเราจะยกก็ได้แต่ว่าพ่อเฒ่าก็
ถ้าไผ่นั่นเรายกเราละ
โอ
เขา
้
<laughs> กินเท่าละหน่อย
บ่เลย
เป็นได้พ่อเฒ่าพายเพิ่นขึ้นมาแล้วบ่
จังว่าว่าจะขึ้นมาก็สมอย
อีต้นลาแล้วก็เต็มเราทุก
โอ้
มุยินจุ
ทุกแล้วเอาลูกเอาเมียเนาะ
ลูกหลานเขาว่า ว่าจะขึ้น
เอาเมียแหละ
ยัง
บ่แล้วว่าเพื่อเอาเช่ากิบมาแล้ว
โอ้
เท่านั้นมันแล้วแล้วก็แล้วไป
เนาะพ่อเฒ่า
แล้วแล้วไป
โอ้ แต่กี้เราก็ มีทรัพย์สินหลายเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
มีหลายมีหลาย
มีอะไรจะกี้มีเด้
โอ
งัวควายจ้ะ
้
มีหลาย
แล้วเรา
ดิน
มาขายแล้วมาทุ่มใส่กับเมียผู้นี้บ่
ดินเราก็มีขายแต่งเมียนี่แหละ
โอ๊ยเจ้าเราไม่จะเข้าใน
โดยเอาบ่พอเว้า <laughs> เอาไว้ถามหลังไมค์ซะ
อย่าบอกว่าเรา
อืม
เดี๋ยวมันเข้าไปมันลงดังหด
เพิ่นเนาะพ่อเฒ่าเนาะมันสิผิดเพิ่นเนาะ
แม่มันจะพิษบาดเพื่อน
เขาก็อย่าเรา
แม่น โตเว้าเรื่อง พ่อเฒ่าพายเราก็เป็นคนสู้ชีวิตสู้เวียกสู้งานนะ
โอ้ไปบ่ถอย
สู้ขนาด อืม
ติดเวียกบ่ถอยหรอกจักสิล้มมือได้ละก็บอกก็ได้
เออ
70ได้ไดพ่อเฒ่าพายก็ได้
พุ่นเลย
72ปีแล้วบ่
อ่อนกว่าเท่านี้หน่อยนึง
โอ้
โอ้ก็ขันลาน
พ่อเฒ่า8
70ก็เห็นลังกอมาแล้วก็ได้
แล้วมันก็ขันลานมันก็ได้
เออ พ่อเฒ่า80 88 89เลย
เป็นลาน เป็นลานเป็นลาน
สิเข้า 90เลย
เป็นลานผู้นั้นน่ะ
โตเป็นหลานเจ้าบ่พ่อเฒ่าพาย
เป็นลาน เป็นลาน
ร้านล่ะ
อืม โดย เป็นหลานของพ่อเฒ่าฮดอีกพ่อเฒ่าพายเนาะ
แม่น
มีแต่อันนั้นก็เก็บไว้ก่อนเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
ไว้ก่อน
สูตรดองเหล้าพี่น้องเอ้ยเนาะ
เป็นพ่อเฒ่าก้อนเป็นทางไหนพ่อเฒ่าก้อน
จักแหล
อายุเราบ่ อายุเราก็60-70คือกันนี่แหละ70 60ปลาย 70
เอาก็ได้เมียแล้วกันนะ
แม่น แม่น
เมืองงุนหัวป้าแล้ว
เออ
ผู้สาวเบื่อว่าจะเฮ็ดอะไร ผู้สาวไหน
เรา
ไหนก็มีเลย
เราเก่งโพดว่ะ จนบ่ได้หลับได้นอนว่ะพ่อเฒ่า
เฒ่าก็ได้เพียงบ่เป็นนั่นน่ะ
พ่อเฒ่าเชื่ออยู่บ่พ่อเฒ่า
ก็บ่ปะ
บ่เชื่อบ่
บ่เชื่อ
เออ
เราคนเตี้ยๆนะ
เห็นแล้วโอ้ยมันสิเข้าไปเพชรไปลายจังหน่อย นั่นยาแล้วโอ้ มันสิลง
เข้าก็แล้วเข้าเลยให้ได้ซะ
บ่เลี้ยว
<laughs>
ไปเว้าเรื่องหมู่บ่ได้ได้
มันสิผิดหมู่เนาะพ่อเฒ่าเนาะ
ผิดหมู่
เออ
ยายเราบอกว่า
พ่อเฒ่าเราเป็นคนอันนั้นไหน
ไปผิดหมู่
มัน
ผิดแล้ว
ไปเว้า
เอาไปมันไปทั่วโลก
โดยก็ชุดแล้วแต่ไผของเราเนาะพ่อเฒ่าเนาะเรื่องของไผเรื่องไผเรื่องเรา
สุดแล้วแต่ 16
แล้วแต่ว่าซั่นซะ
แล้วแต่ไผมัน
แม่น
สิไปเว้าประทักประจานหมู่ก็บ่ได้
เออก็บอกที่พระจันทร์ล่ะค่ะ
ทุกข์เขาก็อยู่ชมทุกข์บ่แพ้
แม่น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 พ่อเฒ่า
ไผสิเว้าเรา
เขาว่าสิไปลักไปเล่มหมู่กินบ่บ่เฮ็ด
ว่ามีอะไรอยู่บ่คนเรา
โอ
เฮา
้
อยู่ไปนำศีลธรรม
โดย อยู่ในศีลอยู่ในธรรม
อยู่ในศีลในธรรม โอ้ปัวคน ก็ปัวด้วย ศีลธรรม
อืม
ปหนึ่งมาบ่แม่นจะเอาของมารมาโปดมาใส่บ่มีมีของมารแก้ม
อืมอืมอืม
มีแต่นะโมพุทโธลูกเดียว
อืม
ก่อนสิเป่าสิเว้าหยังก็ได้ได้
อืมอืมอืม
คือ
เว้าง่ายๆซะเรื่องปัวคนนี่ เว้าตามฮีตตามค่ายนี่มันสิธรรมดาเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
อ้าว
คือพ่อเฒ่าเว้าแหละเอิ้นบูชาเอาเนาะพ่อเฒ่าบ่ได้คงได้ขาย
คือ
แม่นบ่
แข้งหักก็
อืม
ขอโทษนำ
อืม
แข้งหักหลุดตำหลุดหยัง หักนี่ก็ ยังปัวได้
พ่อเฒ่าชุนว่าเป็นมาดนได้ปัวบ่เซานี่พ่อเฒ่าปัวเซาเซาบ่ดูว่าจะได้แข็งหักแข็งหยัง
คำดุนแล้วเขาว่าเป็น บ่มีหยังตำหยังนี่ก็บ่ได้
อืม
แปลว่าดูกมันดำมันผอยมันกินดูกมาแล้ว
อืม
เขาหลุดตำปึบปับ หรือว่าตกกกไม้กกตอกมันหักปึบมาฮอดปับ
แล้วเป็นเปี้ยเป็นรอยได้จ้ะพ่อเฒ่า
จอดให้ได้เปี้ยลอยเอาใช้แต่ โตโฮม
โตโฮมมันนี่บ่ มีโตดຽວນີ້ບໍ່?
ມີໂຕດຽວ. ຄັນໂຕອື່ນຍັງວ່າຫາຍາກ ໂຕນີ້ມັນງ່າຍແດ່. ເຂົາຫາໂຕອັນເປັນເປ້ຍເປັນລອຍ ໝາກພ້າວໄຟ ໝາກພ້າວໄຟເຂົ້າກຳ.
ບອກເລີຍເນາະ ພໍ່ເຖົ້າ ບອກສູດເລີຍ. ແຕ່ເພິ່ນຊິຮູ້ຈັກຄວາມເຮັດ.
ແລ້ວກໍເສືອດຳນ້ຳຄາມນະ ແບບນີ້ແຫຼະ ເສືອດຳນ້ຳຄາມ.
ແລ້ວເຮົາແພ້ຂາວແພ້ຫຍັງເຮົາບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້. ເສືອດຳຄາມມາໜຶ້ງ ໜຶ້ງ ແລ້ວກໍມານອນເຕັງ. ຜິດເດ້ ໄກ່ກິນໄກ່ຕາຍ ອັນຂອງແນວນັ້ນ. ຄົນກິນຄົນຕາຍ ໝາກິນໝາຕາຍນະ. ມັນເປັນຫຍັງຈັ່ງຜິດ ເຂົ້າກຳກັບໝາກພ້າວໄຟ ມັນຜິດຢູ່ໃນເສືອດຳນ້ຳຄາມນີ້ ເບື່ອຢູ່ນັ້ນ. ແຕ່ຫວດມັນກໍຍັງບໍ່
ຖິ້ມ
ຍັງວ່າຝັງຖິ້ມ. ນ້ຳໝໍ້ໜຶ່ງ ບໍ່ແມ່ນຈະໃຫ້ຖອກທຸກທີ່ ຂຸດຂຸມລົງໄປແລ້ວຖອກລົງໄປກໍຖົມມັນເຢັນແລ້ວ. ນ້ຳມັນເຢັນເຮົາກໍຖອກ ລະວັງແຕ່ໝາກິນ ຢາງມັນຍ້ອຍຢູ່ຫັ້ນເດ້.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ
ຜິດ ໂດຍ ໂຕນັ້ນ
ຜິດເນາະ ໂດຍ
ຫຼາຍຄົນ
ຕ້ອງລະມັດລະວັງ.
ເຫຼັ້ມຄາຍພາຍເຮືອມັນກໍບໍ່ ສຸດແລ້ວແຕ່ເຂົາໃສ່.
ໂອ້
ຜູ້ໃສ່ 3000 4000 ກໍສຸດແລ້ວ ເຮົາບໍ່ໄດ້ເວົ້າເດ້ ບໍ່ໄດ້ເວົ້າຫຍັງ.
ເວົ້າຄືກັນກັບປະຕູພາຍອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປະຕູພາຍກໍຂາຍລາວ 3000 4000 ນີ້ໄດ້ 2-3 ພັນນີ້.
ນີ້
ຖ້າເວົ້າຫຼາຍມັນບໍ່ແມ່ນຂາຍແລ້ວ ມັນຈະເປັນມານໄດ້ລະເວົ້ານະ.
ນີ້ ຄືວ່າແຂ້ງຫັກປຶກ.
ໂອ້
ແຕ່ງຄາຍເຂົາມີ
ເວົ້າງ່າຍໆ ປັດໄຈນີ້ຊ່ຳໄດ້ຊ່ຳມີເນາະ ພໍ່ເຖົ້າເນາະ.
ນີ້ ຄືຂັນດອກໄມ້ມານີ້ ທຽນຄູ່ໜຶ່ງ ທຽນຄູ່ໜຶ່ງ ດອກໄມ້ຄູ່ໜຶ່ງ ປັດໄຈເຈົ້າຊິໃສ່ໄດ້ ເວລາເຈົ້າເປົ່າທະບິດນີ້ ຂັນທະບິດນີ້ ເຈົ້າໃສ່ 50 ຢູ່ແລ້ວ 20,000 ຢູ່ແລ້ວ ບັດປົວເຊົາ ເຈົ້າຢາກໃສ່ຊ່ຳໃດກໍສຸດແລ້ວເຈົ້າ. ໂທມະນາບຸນຄຸນຂອງເພິ່ນ ຈົບ. ຄຳໃສ່ຫຼາຍ ໃສ່ຫຼາຍເອົາຫຼາຍ ໃສ່ເປັນສອບ ເອົາເປັນສອບ ເພາະວ່າເຮົາເປັນຄົນບໍ່ມີຄົນຈົນ.
ໂອ້
ບໍ່ໄດ້ສົ່ງເຈົ້າຄືນ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ
ມັນເປັນຮູບນັ້ນໄດ໋.
ໂດຍ ແຕ່ວ່າແລ້ວແຕ່ປັດໄຈນີ້ເນາະ
ແລ້ວແຕ່ປັດໄຈ
ແລ້ວແຕ່ສົມມາພາຄວນ.
ແມ່ນ.
ໂອ້
ສະຫຼະຊີວິດ.
ມັນເປັນຮູບນັ້ນເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຫຼືວ່າໄດ້ຮາກຢາ ແຕ່ກະຍັງບໍ່ຄົບສູດປານໃດ. ເອົາ ດຽວຊິຝາກເພິ່ນໃຫ້ເພິ່ນກ່ອນ ສອງສູດບໍ່ໄດ້ວ່າຊັ້ນຊະ.
ເອົາ ໂອເຄເນາະພໍ່ເຖົ້າເນາະ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ໂອເຄພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວຊິໄປຝາກຮາກຢາຂຶ້ນໄປໃຫ້ເພິ່ນອີກ ຈ່າຍເງິນໃຫ້ພໍ່ເຖົ້າເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ.